ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะนะตกปลาทุกท่านนะครับ จะเจอผมอีกหนึ่งคลิปกับน้านิกอาร์มันโด้นะครับ วันนี้ หมายข้างทาง แต่วันนี้ผมมาถึงชัยภูมินะครับ ก็ เจ้าถิ่นนะครับ เจ้าถิ่นที่ชัยภูมิเขาบอกว่ามีหมายเด็ดให้เราตกนะครับ วันนี้ก็เลย <laughs> โดยใช้มอเตอร์ไซค์มาตกเป็นเขาบอกว่าปลาเนี่ยคือมันขึ้นน้ำมันลงจากนาแล้วมันลงคลองปลาด้านบนเป็นเหมือนข้าวเน่าหญ้าเน่าปลามันก็ไหลลงคลองหมดแล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูปลาคลองที่เจ้าถิ่นจากชัยภูมิที่เขาจะพาไปนะครับ อย่าลืมด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆสำหรับเสื้อทวินนะครับ packing packing ใหม่นะครับของทวินสิบชุดนะครับ แลกเสื้อสีแดงกับสีดำอย่างนี้ได้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ห้าใบแลกหมวกของทวินนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ คันที่เลือกใช้ก็เป็น airgear Hop Snake Case นะครับ ตัวนี้ Mix นะฮะแล้วก็เป็นสาย Armando พี อี สองถักเก้านะครับ แล้วก็ Fuo วันนี้ใช้สี่สิบนะฮะค่อนข้างผมดูแล้วว่าน่าจะมีตัวใหญ่แหละนะครับวันนี้ก็โอเครอบฟิติคอบบ้าโอเคครับเดี๋ยววันนี้เราไปชม บรรยากาศแล้วก็ดูว่าวันนี้นะครับเจ้าถิ่นจากชัยภูมิเนี่ยเขาจะพาเราไปได้ปลามากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันครับผม มั่วๆง่าย ตัวง่ายเยอะหน่อย ออกติดไม้อีก ติดแล้วขาดอยู่ข้างหลังเนี่ย โดนแล้ว ปลายังอยู่เฮ้ยปลาไซส์สวยด้วย เห็นปะใต้น้ำนะ นี่ครับมาแล้วแต้มแรก เช้าเช้าครับหมายคลอง กินทวินแอคชั่นนะครับ เป็น สายสวยครับเอ้ย เอ้ยต้องบอกว่าสวยเลย ตี ระดับน้ำแบบเนี้ย <coughs> มันมีป่าหญ้าตรงกลางตรงตรงกลางน้ำลึก ต้องตีแบบให้ชิดป่าเลยครับชิดริมหลิ่งเช้าๆนะตีชิดริมหลิ่ง มีผลเลยครับได้ตัวแน่นอนนี่ครับสายสวยๆ เช้านี้ครับหมายคลองทวินแอคชั่นนะครับตีแหลกไม่แดกย้ายหมายทวินแอคชั่น โอ้โหดูตัว เย็ดเท่ นับไหมเนี่ย ขอไม่นับได้ไหมตัวนี้ ตีแหลกไม่แดกย้ายหมายอามันโดทวิน อืม เฮ้ย สวยอยู่ ไม้เดียวเลยครับหลังจากได้ตัวเมื่อกี้นี้ยืนจุดเดียวเลยอึ๊บ นี่ นี่ครับ โอ้ยวายวายวาย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ <laughs> โทรศัพท์ นี่ครับ อุ้ยอามันโดทวินนะครับ วันนี้ สวยเลยครับตีแหลกนะฮะ ไม่แดกย้ายหมายนะวันนี้ โหสวยนะครับไซส์แบบถ้าเป็นปลาคลองตีละเลาะนะครับเช้าๆเนี่ยโอกาสกัดเยอะมากครับสำหรับ action กบไม้นะผมบอกเลย สุดยอดครับตีแหลกไม่แดกย้ายหมายอามันโดทวิน ตีย้อนไปทางนู้นหน่อยดิ เต็มคอครับ นี่ครับ อามันโดทวินนะครับ action เข้าเต็มเต็มตลอดนะครับ ทะลุเบ้าตาตัวนี้ นี่ครับสีเขียวดำนะครับตัวนี้ คันนี้ครับวัดนิดเดียวเองเมื่อกี้นะ นะครับ power lift เยอะมากๆนะครับสำหรับคัน airgear Top Snakehead มิก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับสาย Armando พี อี สองทักเก้านะครับ fluoro นี่ก็เป็น fluoro แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก Armando สี่สิบ ปอนด์นะตัวนี้นะครับ Armando Twin Action ครับตีแหลกไม่แดกย้ายหมาย Armando Twin โอ้โห กินเลื้อยครับเต็มคอนะครับใครบอกตัวเล็กกินไม่ได้นะครับ นี่ครับ เต็มคอครับ ทวินแอคชั่นนะครับ เลยเลยนี่ปามชอบจริงๆนะเนี่ย สายหน้าเล่นน้ำกอช้าๆนะตัวนิดเดียวนะครับ นี่ครับ ตีแหลกไม่แดกย้ายหมายอาร์มันโดทวินแอคชั่น